ໂອ້ ກ່ອນເຜົາເພິ່ນກໍຈະໝາຍໄວ້ກ່ອນເດ້ເນາະ
จ้า
ໝາຍໄว้ก่อน เออ จะซอยหัวออกแนวนี้ ซอยมื้อนึงจักกระบอกพอ
ดู 1,000 กว่าเนาะ
พันกว่าใส่ฟืนใส่ถ่านเนาะ แผนกอัดหัว อัดใบเตยแล้วก็ใส่กาบบักพร้าวเนาะแม่เนาะ
สี่บอก
โอ้ จะอัดแบบนี้
อันบดายนี่
นี่เป็นตะม่วนเนาะ <laughs> หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จ
โอ้
พี่เอียงเพิ่นพามาเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ด
มาเบิงข้าวหลามเอาคนลาวมาแอล
ข้าวหลามเนาะ
แม่บอกคำ
สบายดี
เอาสาวลาวมาแอลร้านข้าวหลามหน่อยนี่เจ้าของแม่บอกคำโอ้
เด้อ สบายดีเอื้อย ขอเบิ่งหน่อยเด้
แม่ของไอ้เจ้าของเขาเตรียมเขาเองหมดเลยนะคะ
อ
นี่น้องนาแอลอันนี้เขาล้างกระบอก
เอิ้นว่าแอวเนาะ
ให้สะอาดหมดเลยจ้ะกระบอกข้าวหลาม
โอ้ตัดไม้ไผ่เนี่ยมาล้างก่อนเนาะ
เจ้าดูขายดีไม่ดีดูกระบอกไม้ไผ่อยู่ข้างบน
ว้าว
ใบเตย
โอ้ ใส่ใบเตยเลยเนาะ
ข้างบนนี่แผนกใส่บอก <laughs> ใส่บอกอยู่ข้างบนนู่นนะ ส่องได้ส่องได้แอบส่องเลยนะ แอบส่องคนงามเลยนะ
ว้าว
สบายด
โอ้ จะตองใส่เนี่ยน่ะเนาะ
ี จ้า
จะหายใส่แนวนี้
ส่วนผสม
ใส่ตวย
เราไม่บอก
ใส่ตวย ใส่ตวยมือนึงจักกระบอก
มีหลาย อะไรนะคะ
ให้ได้มือนึงจักกระบอก
อ๋อให้เยอะอยู่ชำนาญอยู่
ถึงบ่พัน
<laughs>
ถึงไหมพันกระบอก
ว้าวหลายพัน
โอ้ อันนี้มันสุกแล้วบ่ อันนี้ยัง
วันหนึ่งพันกว่ากระบอก โหขายดีกว่าเดิมกะเดี๋ยวที่ สุกแล้ว
อันนี้ สุกแล้วบ่นี่
มักไส้อย่าง
สุกแล้วเจ้า
มักใส่อหย่างนี่
เพิ่นคือไม้มีสี
มีไส้งา สีนี่ไส้งาไส้งา
มีหลายสี โอ้ สีฟ้าเป็นใส่ง่า
นี่ข้าวก่ำ
เฮ้ยใช่เหรอสีน้ำเงิน
เออ
ไม่หรอ
ไม่ใช่มั้ง
เจ้า
ฮะเปิดหูแล้วไอเบียร์
กำข้าวกำครัว
อ๋อโอเคโอเค
เถียง
อันบอกเท่าไหร่แม่
อันนี้เผือก
อันนี้เผือก
อันนี้เผือกมัน
มีหลายไซส์มีหลายไซส์
บอกเท่าไหร่แม่
ไหน
บอกเท่าไหร่คะ
บอกว่า25
20ล่อง อันนี้แม่นสุกแล้วเนาะ
สุกแล้วจ้ะ
เอาลูกอยากกินตัวนี้
<laughs> เดี๋ยวคิดเงินทีหลังวะแกะเลย
เออ แกะเลย เดี๋ยวนะ
ได้
อาจจะแกะยังไง
กินคานี่เลยเนาะไม่ไปดูเผาดูเผลอกินก่อนแล้วเนาะนะ
ดู
กดใจไม่ไหวแล้ว
โอ้เพิ่ นจะบ่ได้ยัดใส่บักพร้าวคือบ้านเฮาได
ใส่แต่ใส่บัก
อยู่บ้านน้องนาจะใส่ขี้บักพร้าวทั้งหน้า
บักข้าว อ๋อเหมือน
อันนี้เพิ่นยัด
ได้ละ
เอายัดยังใส่นี่แม่
ใส่ใบเตยด้วย
ใบเตยด้วย
โอ้ อะไรนี่ ข้างหน้านี่
ที่เล็กเล็กเล็กที่เล็กเล็ก
อันนี้น่ะ
จ้ะเนี่ย
อันนี้
อ๋อเป็น
ใบเตยกัน
โอ
ห้องอย่างกุยบะ
เปื้อน
้ ยัด
เป้า
เนี่ยกันเตยเขาใบเปื้อนให้ไม่ให้เข้าเปื้อนข้างใน
โอ้ ยัดไว้บ่ให้เปื้อน
จ้ะ
ชิมเบิงชิมเบิง
เลย
ลาวกับซิมเบิง
เอาเล็กๆ เอาชิ้นเล็กๆ ชิ้นใหญ่ไม่ได้
อันนี้เขาไม่ติดดี เราต้องฉีกน้อยๆนะ นาไปฉีกอันใหญ่มันเลยไม่สวยเห็นไหม
อร่อย
<laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ได้ละ <laughs> ไม่ทันละแซ่บบอ
อันนี้แม่นข่อยเลือกง่า
งาขี้ม้อน
มีง่าแล้วก็มีหยังแม่
อันนี้เผือกมัน
เผือกมัน เอาไปฝากแม่
แซ่บ
พี่เลี้ยงนำ
แม่พี่กินไม่มีไส้
โอ้ เอาไม่มีไส้ด้วยแม่ ตัวไหนคะอันไหน
มี
เดี๋ยวก็ให้เขาเอาจัดให้
ไปจัดข้างหน้านู่นลูกค้าเต็มร้านเลยค่ะน้องนา ไปดูเขาเผาแซ่บบ่
แซ่บเนอะ
อร่อยไหม
อร่อย เอาอีกอัน
แซ่บ
อันไหนที่
ไม่มีไส้
ที่เขาชอบ
มีไส้อย่างนี้
โอ้ ไม่มีไส้ จะบ่มีไหม
อันนี้เหลาแล้วเนาะ
จะบ่มีไหมแบบสีเนาะ
อันเล็กๆนี่แหละอร่อย บ่มีไส้ บ่มีไส้
บ่ได้ทุบนี่เนาะแม่เนาะ
ฉีกอันใหญ่ไปหน่อย
โอ้ อยู่บ้านเฮาเขาจะทุบนี่เนาะ
แซ่บไหม
ทุบ
เหมือนที่ลาวไหม หน่อย
ไม่ ที่ลาวไม่มีแบบนี้
มีไหม ไม่มีหรอ
ที่ลาวจะมีแค่ ถ้าเขาใส่เขาจะใส่แค่ไส้เผือกอย่างเดียว แบบนี้ไม่มี เยอะๆ แบบนี้ไม่มี
โอ้
จะบ่มีไส้งาแบบนี้
แล้วที่ข้างหน้าบ้านเราเขาจะใส่เป็นขี้มะพร้าวไง ที่เขาเอาออกจากมะพร้าวเลย เอาออกจากน้ำมะกะทิอะ แบบนี้
เสียดาย
แซ่บ
อร่อย
แล้วเล็กๆ เล็ก
จีกเล็กๆจีกเล็กๆ
นะ
เนี่ย
มันไม่ติด
ดึงไง ดึงน้อยๆ ดึงน้อยๆ น้อยๆ
โอ้
ฉีกน้อยๆ มันจะสวยเห็นก่อ
สวยเนาะ งามดีไหม
เอ้ย
สวยงาม
แสดงว่าไม่อิ่มใช่ไหม เมื่อกี้ไปกินข้าวอ่ะ
ข้าวมันๆ มันอ่อนเนาะ ปะ ไปเบิ่งเพิ่น
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเพิ่นเผาข้าวหลาม
นี่เขาจะไม้จังซี่เนาะ เพื่อความจื่อเนาะ ใส่หยังใส่หยังเนาะ
มีออเดอร์ใช่ไหมคะนี่ พี่นก ออเดอร์ที่ไหนนี่ข้างล่าง
อันนี้ของตลาดสันติสุข น่าจะเหลือ 3-4 ปี
ดู วันหนึ่งหลายพันบอกเนาะ ไม่ใช่พันกว่าบอกอะ เหยียบ 2,000 อ่ะ พี่ผาย คนงาม
จะมีหลายฝ่ายเนาะ
อันนี้แผนกที่เหลา ข้างบนปุ้นเผา อันนี้อย่างนี้ สวัสดีค่ะ อันนี้แผนกปอก ปอก เราดูข้างบนดีกว่า ปอกก็ต้องมีฝีมือ
โอ้
เอาไว้ มาสมัครเป็นคนงานไหม
เผาแล้วก็จะมาปอก โอ้ย ยังอุ่นๆ อยู่เลย
อุ่นๆ ร้อนๆ จะเป็นข้าวหลามกะทิ มันๆ หวานๆ
โอ้ ก่อนเผาเพิ่นก็จะไม้ไว้ก่อนเด้เนาะ
จ้า
ไม้ไว้ก่อน เออ จะซอยหัวออกแนวนี้
เขาเป็นเขาเลยเนาะมีด
<laughs> ສອຍມື້ໜຶ່ງຈັກກະບອກພໍ່?
ดู
1,000 กว่า
1,000
1,000 กว่า ນີ້ນ້ອງນາຍັງວ່າປະມານ 1,000 ກວ່າ 1,800 1,900 ພຸ້ນເດ້.
ดู
ໄດ້ເທົ່າກັບ 2,000 ເນາະ. 2,000 ກະບອກມື້ໜຶ່ງ ຈະເປັນຂະໜາດດຽวกันเบิดเนาะ
จ้ะ แต่มันจะบอกเล็กบอกน้อยก็ตามราคานะ อันนี้ก็จะเผา เผาหอมๆ เลย แผนกนี้ต้องแข็งแรง
ເຜົາຖ່ານບໍ່?
แม่น นี่
ໂອ້ ໃຊ້ຟືນ ໃຊ້ຖ່ານເนาะ. ໂອ້ ຈະສຽງຈືດ ມັนຟົດເນາະອ້າຍເນາະ.
ຟົດ.
ຟົດເດ້ນີ້.
เดือด
มันเดือด เสียงเดือดจี๊ด ได้ยินบ่
รู้ได้ไง มันเป็นเทคนิคพิเศษ
อ๋อ
ประมาณกี่นาทีคะพี่
ยังไม่แน่ใจ
มันเดาเอากะ
ไฟแรงคือก็สุกเร็ว
อ๋อ
ໂອ້ ຂຶ້ນກັບວ່າໄຟຈຸດໃດແຮງ. ຖ້າພິກທົ່ວແລ້ວກໍຄືວ່າສຸກເນາະອ້າຍເນາະ.
ก็จะมีความรู้สึก <laughs> รู้เรื่อง
อ๋อ ໂອ້ ຖ້າເປັນດຳໆ ຈັ່ງຊີ້ເຂົາຈະພິກ
สปป. ลาว
นี่พี่เอี้ยง
ไหน ไหน
พี่เขาบอกว่าถ้าเป็นดำๆ แบบนี้ก็จะพลิกข้าง จนกว่าจะทั่วแล้วก็สุก
จ้ะ ต้องเก่งนะเนี่ย
นี่แบบนี้สุก
โอ้ ร้อนๆ เลย ร้อนๆ เลย แผนกนี้ต้อง
ร้อน
หน้าหนาวนี่ไหวอยู่เนาะ หน้าฮ้อนนี่ต้องอดทนขนาด
ຂະໜາດວ່າເພິ່ນໃສ່ພັດລົມຕະຫຼອດເວລາເນາະ.
บรรยากาศร้านข้าวหลาม ก่อนเข้าบ้านแวะกินของหวานก่อน
ແມ່ນ. ອັນນີ້ພະແນກອັດຫົວ ອັດໃບເຕີຍ ແລ້ວກະໃສ່ກາບບັກພ້າວເນາະແມ່ເນາະ. ໂອ້ ຈະອັດແບบนี้
ใส่เผือกสีเขียวนะ
เอาบ่ดายนี่
ເປັນຕາມ່ວນເນາະ.
ใช่
ໂອ້ ຍັດເຂົ້າໄປ.
ยัดเข้าไป คนใส่
ຮະ?
คนเขาใส่กรอก
ໂອ້
ເຮົາກໍບໍ່ພໍຢາກ
ອັນນີ້ແມ່ນພະແນກໃສ່ຮາຍເນາະ ບ້ານເຮົາເອີ້ນຮາຍ ຮາຍໃສ່ແບບນີ້. ຝ່າຍຮາຍຈະເປັນຜູ້ສາວເນາະ.
คนไทยก็จะเรียกอะไร
ຈະມີເຂົ້າຂາວກັບເຂົ້າກ່ຳເນາະ. ໂອ້
ข้าวขาว ข้าวก่ำ
<laughs> ຮັບຄົນງານບໍ່ແມ່?
ຮັບຄົນງານ
ດຽວເຮົາຊິມາສະໝັກ ໄດ້ຄ່າລົດເມືອ.
นู่น ถามเจ้าของ โอ้ย ดอกกำลังจะแกงแคกันน่ะ
ເຈົ້າຂອງ.
โอ้ เจ้าของทำเอง ดูแลทุกขั้นตอน
ใช่
ນີ້ເພິ່ນຈະ
FC น้องนาก็หลายนะ FC ไทย
ເນາະ.
ขุยมะพร้าวเนาะ ที่บ้านนาฮ้องหยัง เอิ้นหยัง
ກາບບັກພ້າວ.
กาบ กาบ
ກາບ.
สามบอกเท่าไหร่
ຮະ?
บอกใหญ่กะนี่ 100
3 บอก 100 บ่นี่
เจ้า
สามบอก 100
ทำกับแก๊ส
โอ้ นี่หม่องเพิ่นขายเนาะ หม่อง
คนขายหายกลับแล้วนะ
<laughs>
เอาจ่อมไหน
สรุปนาชอบรสอะไร
น้องนามักอันน่ะ แปลกดี อีหยังเกาะ งา งา เพราะว่าอยู่บ้านน้องนาบ่มีเด้
เหรอ
บ่มีแบบนี้
หวานบ่ แซ่บบ่
บ้านน้องนาจะมีแต่แบบสดแบบนี้ แล้วก็แบบ
โอ้ นุ่มมาก
สีม่วงนะ ข้าวก่ำนะ
แต่ โอ้
ย
จะมีแต่สองอย่างเท่านั้นพี่ อันนี้มันแบบหลาย
แบบนี้ที่บ้านน้องนาไม่มีเนาะ
แม่น
ฝีมือการปอกน้องนา
น้องนาก็เลยชอบกินแบบงา
ก็จะเละหน่อย
น้องนาอยากลองว่า
ที่จริง
แต่ว่ามันก็หย่ำเพลินดีได้ มันแตกในปากค่ะ แบบกรุบกรุบกรุบเนาะ งาเนาะ
คราบขาวๆ ออกมานี่แหละ
แม่น
วิธีปอกอันเล็กๆ นะ
เนี่ย
เนี่ย
มันถึงจะได้แบบนี้
ถ้านาปอกแบบนี้นี่ติดละ ติด
โอ้
ไป แซ่บหลาย ไปบ้านพักผ่อนก่อน
ไป ไป ได้เวลาพักผ่อนก่อน <laughs> เดินทางมาไกล
ไปเด้อ เบิดทุกคนเด้อ ดูบั้งข้าวหลามครั้งแรก ท่านผู้ชม
ถามบอก
วิธีทำ
อร่อยนะคะ บ๊ายบาย เฮ้อ
แบบทุกขั้นตอนเลยเนาะ
อันนั้นน้อยอันเดียว ใหญ่สอง
ไปตัดไม้ไผ่มา ขั้นตอน 2 ก็มาล้าง ล้างไม้ไผ่ทำความสะอาดเนาะ แล้วก็ฮ่าย ฮ่าย เจ้า แล้วก็มายัด ยัดปิดหัว
แป๊บนึง
กาบบักพร้าวกับใบเตยยัดปิดหัว แล้วก็นำไปเผา นำไปเผา แล้วก็
เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ไปมาซื้อข้าวหลาม
ผ่า มาผ่าอีก
ไป
ผ่าทำความสะอาดอีกเทื่อหนึ่งเนาะ กว่าจะได้กิน ที่สำคัญก็คือมีหลายหลายไส้ขนาดเนาะน้อยเนาะ คัก
มันเจ็ดแปดไส้
เพิ่นหมายหลายสีเลย เพิ่นหมายเพื่อความจำเนาะ อ่ะ กลับบ้าน
ห้าหกสีพุ้นไง ห้าหกเจ็ดสี เจ็ดไส้
มื้อนี้น้องนากับสาวน้อยจะพักอยู่เฮือนพักข้างบ้านพี่เอียงเนาะ
จ้า
เพิ่นจะมีเฮือนพักท่านผู้ชม อ่ะ นี่ถึงแล้ว
ถึงแล้ว น้องนาพาทัวร์
โดย
ถึงเชียงใหม่
ไป ครับ
นี่ เราจะพักอยู่นี่
บ่ได้ล็อกเหรอเบียร์
ห้องเท่าไหร่พี่เอียง ห้องแบบนี้เท่าไหร่คะ
โอ้ ไม่แพง 500-600
600 เนาะ จะมีห้าห้องเนาะ
เจ้า อันนี้ของน้ารีวิวให้ด้วย
โดย ไป
น่าพัก น่าพัก เปิดดูได้เนาะ ทำความสะอาดแล้วกะ
ชื่อเฮือนพักหยังพี่เอียง
บ้านพักพรสวรรค์
บ้านพักพรสวรรค์
สะอาดสะอ้าน มีครบเลยนะคะ
โดย มีตู้เย็น มีแต่
เตียงนอน
เตียงนอน อู้ หอมเนาะ
ตู้เสื้อผ้า มีครบ
หอมมาก
พัดลม ทีวี แอร์ จบ
เดี๋ยว
ใกล้บ้านพี่เลย
พาไปดูห้องน้ำ
ตามสบาย เออ บ่เป็นหยัง
ห้องน้ำ
ได้ก่ะ
มีน้ำ
บึดเปิ้นย้ายรถนะ เปิ้นจะออกไปนอกอยู่ ได้ก่ะ งานแต่ง
มีน้ำอุ่นน้ำเย็น
รีวิวหื้ออย่า
ห้องหอมมากท่านผู้ชม นาก็จะพักอยู่ห้องนี้ ท่านผู้ชม ตอนนี้น้องนากะฮอดเฮือนพี่เอี้ยงแล้วเด้อนี่ น้องนามา 1 ปีที่แล้ว ปัจจุบันนี้กะยังเหมือนเดิมคือเก่าเนาะ เฮือนเพิ่นจะเป็นแบบสงบดีเด้อ อยู่ข้างหลังนี่ก็จะมีบ่อน้ำฮ้อนท่านผู้ชม บ่อน้ำฮ้อนที่ป้อนไข่ลงไปนี่ประมาณ 10 นาทีนี่ไข่สุกแล้วแหละ ท่านผู้ชมอยากไปเบิ่งบ่ เดี๋ยวน้องนาจะพาเอาไข่ไปต้มให้เบิ่งเด้อ ถ้าใดยังบ่ทันได้เคยเห็นน้ำฮ้อน น้ำฮ้อนจากธรรมชาติเด้อท่านผู้ชม ฟดแบบบวกๆๆ เลยเนาะ จะมีบ่อต้มไข่แล้วกะบ่อที่ชาวบ้านไปอาบได้เด้อ ท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามน้องนาประมาณ 1 ปีที่แล้วก็น่าจะเห็นเนาะ น้องนาใส่สิ้นแต้มไปอาบน้ำอยู่บ่อน้ำฮ้อนนี่แหละ อยู่เชียงใหม่ ข้างบ้านพี่เอี้ยงนี่แหละเนาะ สำหรับคลิปนี้ พี่เอี้ยงไปฮับน้องนาอยู่คิวรถกับพี่เวียเนาะ มาฮอดเชียงใหม่แล้วน้องนาคิดว่าจะหนาว แท้จริงแล้วบ่หนาวเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ อากาศส่ำๆ กับประเทศลาวเนาะ สำหรับมื้อนี้ว่าพี่เอี้ยงจะพาน้องนาไปเที่ยวไสอีก ก็ฝากติดตามไว้เด้อท่านผู้ชม พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สบายดี